นี่ตั๋วหนังทั้งหมดนะ น่าจะไม่ต่ำกว่า100เรื่องแหละ อันนี้คือหายไปบางส่วนนะนี่ โดนน้ำก็มีนะคะ อันนี้เรื่องอะไร 47 meters to นี้ ดูถ้าอันไหนมาคู่แบบนี้แสดงว่าดูสองคนนะ เออสองคนกับอากิ ถ้าอันไหนมาแผ่นเดียวคือไปดูคนเดียวไง ไม่เคยดูโรงอะไรไม่รู้ พี่ฟูจิดูในห้างไง มันจะมีห้างบิ๊กซีอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีโรงหนัง สไปเดอร์แมน ฟา อันนี้สไปเดอร์แมน ดูเยอะไงก็เลยจับฉลากได้ตุ๊กตามาเวลที่บอกกัปตันมาเวล อันนี้นาคีสองหนังไทยเราก็สนับสนุนนะ นาคีสองนี้มาถ่ายที่บ้านพี่ฟูจิด้วยนะ เออ มาถ่ายที่ริมแม่น้ำโขงนะ พี่ยาย่าเล่นใช่ไหม เรื่องเนี้ย King Arthur เรื่อง King Arthur น่าจะมี spoil นะ Hotel Art Nis อะไรเนี่ย Hotel Artemis นี่ใหญ่ Final Score Final Score Toy Story 4 Must Days อันนี้น่าจะดูคนเดียว โนรา โนราเรื่องนี้สนุก เป็นหนังส่งเสริมวัฒนธรรมนะ การแสดงโนรานะคะ รู้สึกคุณเอกชัยศรีวิชัยจะเล่นใช่ไหม เล่นเป็นอาจารย์ Angel Has Fallen มีเรื่องไหนที่เคยดูบอกด้วยนะ ฮักแพง Baywatch Baywatch ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในทะเลป่ะ อันนี้เห็นไม่ชัดเลย โดนน้ำนะคะ น้องพี่ที่รัก น้องพี่ที่รักนี่น่าจะเป็นพี่ยาย่าเล่นนะ Mortal Engine ฮักบี้บ้านบาก <laughs> หนังตลก สไปเดอร์แมน อะไรอะ